Bellingham. Se viene con todo. Va con todos. Bellingham.
El técnico ya debe haber hecho lo suyo durante el descanso. Ahora le toca a los jugadores buscar la manera de dar vuelta a esta historia.
Bellingham.
Dos.
Precioso amague. Genial. Empuja al equipo con su juego. Gran oportunidad.
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง coach EFB นั่นเองนะ ในคลิปนี้เราก็จะมารีวิว Jude Bellingham กันนั่นเองนะครับผมก็เป็นนักเตะจากแพ็ค Player of the Week นี่นะทุกคนแต่มาในรูปแบบของแพ็ควนนั่นเองนะ ใครที่เปิดฟรีได้ก็มาดูรีวิวคลิปนี้ได้เลยนะคนว่าจะดีแค่ไหนนะทุกคนสำหรับ Jude Bellingham เวอร์ชันนี้นะ แต่ก่อนจะไปดูรีวิวก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ เรามาดูกันเลยนะทุกคนสำหรับ Jude Bellingham การ์ดก็จะเป็นประเภท trading นะทุกคนเป็นการ์ด Player of the Week นะ ตอนนั้นก็อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะทุกคนส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบหกเท้าถนัดเป็นเท้าขวานะครับผม ส่วนตำแหน่งที่เล่นได้ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด สอง ตำแหน่งนะทุกคนนั่นก็คือ เอ เอ็ม เอฟ กับ ซี เอ็ม เอฟ นะ นอกนั้นก็เล่นได้บางๆนะทุกคน ค่าพลังโอเวอร์ก็จะไปไม่สุดนะ แล้วเราไม่สามารถเพิ่มตำแหน่งได้นะทุกคนสำหรับการ์ดประเภทนี้นะ Playing Style ก็ถือว่าดีเลยนะทุกคนอันนี้นะ เป็น Hole Player เป็น Playing Style ยอดฮิตเลยนะ ในตำแหน่ง เอ เอ็ม เอฟ นะครับผม ส่วนค่าพลังนะทุกคน Overall Rating หนึ่งร้อยหนึ่ง เลยนะ Attacking Awareness แปดสิบห้า Ball Control เก้าสิบเอ็ด นะทุกคน Dribbling แปดสิบหก Tight Possession แปดสิบเก้า นะครับผม โอ้โห เก็บถึง เก้าสิบ นะ Low pass ส่งมาสั้น เก้าสิบ Lofted pass ส่งบอลยาว แปดสิบ Finishing การจบสกอร์ แปดสิบหก เลยนะทุกคน เป็นกองกลางที่จบสกอร์ดีเลยนะ Heading เจ็ดสิบห้า Set piece ลูกตั้งเตะ หกสิบห้า บอลโค้ง เจ็ดสิบหก การเล่นเกมรับครับผม Defensive Awareness เจ็ดสิบ Tackling เจ็ดสิบเจ็ด ความดุดัน Aggression เจ็ดสิบเก้า นะครับผม Defensive Agreement การช่วยเล่นเกมรับ แปดสิบ นั่นเองนะทุกคน สปีดความเร็วก็ แปดสิบห้า เลยนะครับผมไม่แย่นะ ในตำแหน่งนี้นะทุกคน สปีดต้น แปดสิบ การเตะแรง แปดสิบห้า นะครับผม เอาไว้ยิงไกลนะ Jumping เจ็ดสิบห้า การเข้าปะทะ แปดสิบ balance แปดสิบสี่ stamina เก้าสิบสอง นะทุกคน ในส่วนของ Player Skill นะครับผมก็จะมี double touch นะ Flip Flap Cut Behind Turn Sole Control นะทุกคน อันนี้นี่เป็น special double touch เลยนะ เพราะว่ามีทั้ง double touch Flip Flap แล้วก็ Sole Control นะทุกคน Long Range Curler นะครับผม skill Long Range Curler นะครับผม First Time สับ skill ยิงนะทุกคน One Touch Pass Through Passing Outside Curler แล้วก็ Fighting Spirit รวมๆแล้วถือว่าดีเลยนะทุกคน Player Skill แต่ผมว่าขาด skill ยิงไกลไปนิดนึงนะทุกคน ไอพวก Rising Shot Dribbling Shot Knuckle Shot อะไรแบบนี้นะครับผม ถ้าติดมาให้สัก skill สอง skill จะสวยกว่านี้นะทุกคน และเราก็ไม่สามารถเพิ่ม skill ได้ด้วยนั่นเองนะ ใครที่อยากจะเพิ่ม skill ก็เพิ่มไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันนะทุกคน Jude Bellingham เป็นกองกลางสไตล์ hole player นะทุกคน ครบเครื่องเล่นได้ทั้งรุกและรับเลยนะทุกคน โดยเฉพาะเกมรุกที่จัดจ้านนะครับผม และ status สมดุลเลยนะ เหมาะกับการยืนกลางรุก เอ เอ็ม เอฟ หรือว่า ซี เอ็ม เอฟ ก็ได้นะทุกคน ที่ขึ้นเติมเกมบุกอยู่เสมอนะ จุดแข็งคือ stamina เยอะเล่นได้ตลอดเกม และ control บอลได้ดีนั่นเองนะ ใช้งานได้หลากหลายแท็กติกเลยนะครับผม ข้อดีของ Jude Bellingham ร่างนี้เลยนะทุกคนนั่นคือ stamina นะครับผม วิ่งทั้งเกมไม่หมดแรงเล่นได้ เก้าสิบ นาทีเต็ม การเลี้ยงบอลการครองบอลนี่ก็หายห่วงเลยนะ จะล็อกหลบเนียนๆหรือว่าลากบอลเหนียวๆก็ทำได้ดีเลยนะครับผม skill ก็ให้มาครบด้วยนะสำหรับการเลี้ยงบอลจบสกอร์ก็ดีนะครับผม แปดสิบหก สร้างสรรค์เกมเก่งนะ การเข้าปะทะดีนะทุกคนไม่ล้มง่ายนะ มี speed พอใช้ได้ไม่อืดนะทุกคน ส่วนข้อเสียนะทุกคน ไม่เหมาะกับลูกนิ่งหรือว่ายิงฟรีคิกนะ เพราะว่าค่าพลังการเล่นฟรีคิกแล้วก็บอลโค้งนี่ไม่เยอะนะทุกคน แล้วก็ลูกกลางอากาศนะครับผม ยังไม่เด่นสักเท่าไหร่นะ เพราะว่าค่าพลังการโดดการโหม่งนะทุกคนแค่เจ็ดสิบห้าทั้งสองค่าพลังเลยนะ เรื่องเกมรับก็ไม่เด่นนะทุกคน เหมาะกับแผนที่มีการเติมสูงนะ ถ้าเล่นเกมช้าหรือแผนเน้นรับอาจจะไม่เด่นสักเท่าไหร่นะทุกคนสำหรับ Jude Bellingham ส่วนแนวทางการเล่นนะทุกคนก็จะเหมาะกับการเป็น ซี เอ็ม เอฟ หรือ เอ เอ็ม เอฟ ในแผน สี่สามหนึ่งสอง สี่หนึ่งสองสาม นะทุกคน หรือไม่ก็ สี่สองหนึ่งสาม แบบนี้นะ หรือถ้าใครเล่นหลังสามก็ สามสี่หนึ่งสอง นะทุกคน ให้เป็นตัว เอ เอ็ม เอฟ นะ พยายามใช้เป็นตัวทะลุช่องนะทุกคน หรือไม่ก็จ่าย key pass นะ เพราะว่าทำได้ดีเลยนะครับผม ไม่ควรเอามายืนต่ำนะทุกคน เพราะเกมรับยังไม่ดีนะ ส่วน ทีม play style นะทุกคนก็จะเหมาะกับแผน ส่วนทีม play style นะทุกคนก็ possession เกมแบบนี้นะ หรือไม่ก็long ball counter quick counter เล่นได้หมดเลยนะทุกคน ทั้งสามสไตล์เลยนะ สรุปเลยนะผมถ้าให้ผมให้คะแนนก็เกมรุกเอาไปแปดนะทุกคน ถือว่าทำได้ดีนะ เกมรับเอาไปแค่หกนะทุกคน มีลงมาช่วยเกมรับบ้างนะ ส่วนความสามารถเฉพาะตัวผมให้แปดเลยนะ เลี้ยงบอลครองบอลหายห่วงเลยนะทุกคน ความคุ้มค่าเมื่อเอามาใส่ทีมก็เอาไปเจ็ดนะครับผม หนึ่งร้อยหนึ่งนี้ถือว่าสวยดูดีใช้ได้เลยนะทุกคน สรุปแล้วก็คะแนนเต็มสิบเอาไป แปดเลยก็แล้วกันนะทุกคน ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับ Jude Bellingham ร่างนี้นะ ใครเปิดฟรีได้ก็ลองมารีวิวพูดคุยกันดูได้นะครับผม อันนี้ก็เป็นความรู้สึกส่วนตัวผมนะ จากที่ผมได้ลองเล่นมานั่นเองนะทุกคน ถ้าหากพูดผิดประการใดหรือว่า ไม่ถูกใจใครก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะ แต่ก่อนจะจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน สวัสดีครับ